โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวาเมตังสเมตตาปะทันตาอวิจิตจิตตาปริตังพนันตุสัพเพกาเมจรูเปสิริสิขะรัตตะเถจันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุหิเขเตภุมาจยันตุ เทวาชนะถาววิสเมยขะคันทัปปนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรัตนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา
แม่ล่างกำลังทำพิธีเด้อค่ะ แม่ล่างนั่งสัมผัสเนาะค่ะเพิ่นคือว่านั่งสัมผัสเอ่อเชือกผูกคอกับหัวกะโหลกเนาะค่ะเนาะ
<laughs>
เพิ่นสิให้ตัวเลขบ่คือกันเด้อ อันนี้เลขเชือก เพิ่นนั่งเถียงกัน ตัวนี้เลขเชือกเด้อ
สี่ สี่ศูนย์สามเลขเชือก
สี่ศูนย์สาม เลขเสือก
ในเลขเชือก
นะครับท่านผู้ชม
เชือกผูกคอนะคะ สี่ศูนย์สาม
เบิ่งดีดีเด้อ ขอเดียวแม่นาง อย่าเฮ็ดให้ ไฟฟ้าบริวารเพิ่นเว้าให้ว่าให้ แม่ร่างขอเถาะ เฮ็ดให้ทางช่องเพิ่นได้ เพิ่นจั่งสิได้มา พาไฟฟ้าบริวาร มาเฮ็ดบุญสุนทานให้ คันว่าตัวนี้ก็คือตัวนี้เด้อแม่นาง อันนี้คือเป็นตัวเลขเชือกเด้อ เพราะว่าแม่ร่างก็นั่งลง ลงสื่อสัมผัสได้ก็คือบ่ได้โดนปานใดเนาะ อันนี้คือเป็นตัวเลขเชือก เพิ่นเถียงกันอยู่ว่าหั้น นี่ค่ะ เป็นแบบนี้
สามห้าศูนย์
อันนี้คือเป็นของแม่นาง นี่ของแม่นาง
แม่นางหัวกะโหลกเนาะค่ะหัวกะโหลก
แม่นค่ะ อันนี้เป็นเลขเชือก นี่เลขเชือก นี่ค่ะตัวเลขเชือก
เลขเชือกสี่ศูนย์สามนะคะเชือกผูกคอสี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สามครับ สามห้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอแล้วก็จดไว้เด้อนะครับท่านผู้ชม เอาเอาปากกาออกหน่อย
เอ้า คันจั่งซั้นก็สิบ่ขอล่วงเกิน ก็สิบ่ได้ขอโดนนาน เพิ่นว่า คือบ่รินเหล้าให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
อืม
พ่อเหมียนลืมรินเหล้าให้เพิ่น
อืม
อืม เพิ่นว่าซื้อเหล้ามาตั้งไว้เฮ็ดหยังเพิ่นว่าเพิ่นทัก
มันสิหยินกันเองกินเองเนาะ
อืม
เกี่ยวกับว่าเฮ็ดเอง
อันนี้คือแม่นางเด้อค่ะ แม่นางเพิ่นเป็นหัวกะโหลกผี เพิ่นซ้ำเพิ่นบอกกับแม่ล่างว่า คือเพิ่นว่าถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภ ก็ อย่าลืมเนาะค่ะ มาเฮ็ดบุญ กับแม่ล่างเนาะค่ะ กับพร้อมกับเลขเชือกเด้อค่ะ แม่นางเพิ่นก็ว่าถ้ารอก่อนเนาะค่ะ ว่าเลข ที่เพิ่นให้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอ่ามีโชคมีลาภเนาะก็จั่งถ้าว่ากันอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่สองเด้อค่ะ เอฟ ซี สำหรับกับตัวเลขเนาะค่ะ ใส่ตัวที่ ตัวโทร
เพิ่นถืออยู่ในรถอยู่ในรถ
อันนี้เป็นเป็นตัวเลข
อยู่ในรถอยู่ในเอายกมาลูก
ตัวเลขเชือกเนาะค่ะ เชือกเชือกผูกคอตายเมื่อกี้แม่ล่างสัมผัสเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเพิ่นบอกว่า พากันกินบึมบั่มบึมบั่มคือบ่เอามาให้กินแหน่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าคือเอามาน้อยแท้ของกินเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ก็อย่าลืมให้กำลังใจพ่อใหญ่ที่นะเด้อครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์แอดน้ำไหน
<laughs> แม่ล่างก็เลยว่า ค่ะ อัน ข้างล่างเนาะค่ะ ข้างล่างก็เป็นหัวกะโหลกเนาะค่ะ เป็นเลขหัวกะโหลก แต่ว่าแม่ล่างก็ สัมผัสให้ได้ได้แค่ส่ำนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี สำหรับกับเลขธูปเนาะค่ะ เลขเลขธูปนั้นแม่ล่างขอก็คือว่าเป็นร่วมเด้อค่ะ เป็นร่วมกับผู้เพิ่นอยู่ในนี่ก็คือว่าทั้งสัมภเวสีผู้เพิ่นอ่าล่วงลับไปเนาะค่ะ แม่ล่างก็เลยต้อง ขอให้ถ้าว่าจะปังก็คือ ได้ทั้งเลขธูปเนาะค่ะ หรือว่าเลขของพ่อเดียวกับแม่นางเนาะค่ะ สำหรับกับอ่าเลขธูปก็ให้จังทะเบิ่งเนาะค่ะ อันดับแรกก็มาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าจะตรงกันบ่ก็ถ้ารอเนาะค่ะถ้ารอเบิ่งว่าสิตรงกันบ่เนาะ
ค่ะ
ถ้าตรงกันก็ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ ถ้าว่า จะได้มีโชคมีลาภก็จังถ้าได้เฮ็ดบุญเนาะเนาะพอที่เนาะ
ครับ ครับผม
จังจะได้มาเฮ็ดบุญให้กับเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะได้โปรดภัยให้กับ
รอ เลขธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวแรกเห็นมาแล้วคือ
<laughs> ยุ่งหลาย
เป็นเลขห้าเนาะ
ค่ะ
เลขธูป
เนี่ยค่ะ เพิ่นพร้อม เพิ่นพร้อมที่จะให้โชคลาภกับเฮาเนาะค่ะ เพิ่นพร้อมที่จะให้โชคลาภกับเฮา อันนี้สำหรับกับ อ่า อันนี้ก็สำหรับกับผู้ใดเนาะค่ะ อยากผู้ท่านมีจิตศรัทธาเนาะค่ะ อยากจะร่วมบุญ เนาะค่ะ กับพ่อเดียวหรือว่าแม่นางเนาะค่ะ หรือว่าสัมภเวสีกะแม่ล่างก็ขอเรียนเชิญเลยเด้อค่ะ ใกล้จะถึงบุญเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะเนาะแม่เนาะ ก็คือวันอ่าเดือน อ่าเดือนเดือนตุลาแม่นบ่
เดือนตุลา
เดือนตุลา
เดือนตุลาเนาะค่ะ เดือนตุลาวันที่สิบสองเนาะค่ะ ก็คือพระอาจารย์อยู่ที่วัดป่า อ่าสนามชัยตรงนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ให้แม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเด้อค่ะ อ่ามาเป็นเจ้าภาพลงทานซอยเพิ่นแน่เพิ่นขอมาเนาะค่ะ แม่ล่างก็จะขอเรียนเชิญเนาะค่ะ ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี เด้อค่ะแล้วก็ผู้ใดท่านใดเนาะอยากจะอ่าร่วมบุญเนาะค่ะกับแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมให้กับพ่อเดียวหรือว่าแม่นางเนาะค่ะกะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยค่ะ เบอร์เดียวกันค่ะค่ะ ตามนี้เลยค่ะค่ะ
สาธุ คันแม่นๆเด้
อืม
ขอมันแม่นๆเด้อ
อคุณ หลวงปู่เอ้ย
อืมจ้ะ
คันคันแม่นแม่นอีหลีก็สิว่านำกันเบิดล่ะ
ยุ่งยุ่งยุ่งหลายแห้ง แม่นค่ะแม่
ค่ะ
ไม่ว่าแล้ว
แม่นค่ะ
ค่ะ มีบุญช่วยกัน
งวดว่าหันปังได้ไหม
ค่ะ
แม่น
งวดว่าหันปังเลยได้
แม่นค่ะงวดว่าหันปังมากเลยค่ะแม่
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามาเอามันงวด
รอเลขธูปเนาะ
บ่ฮู้
บ่หัน
ในในส่วนของการไหลสดนะครับท่าน
ค่ะ
วังศีลแปดบ่หันบ่ค่ะ
ผู้ชม
หรือว่าหลัง
รอ รอเลขธูป
อ่าวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะ
เอาของไม่
อ๋อ ไม่ไม่รู้สามสิบเอ็ดนี่ไม่
ยุ่งจะได้คักแน่
อุ้ยหลายแห้งค่ะ
ไม่ได้มา
หลายหลายยุ่ง
ค่ะเราจะเลข
นี่เด้อ
นี่ครับรอเลขธูปเบิ่งเนาะนะครับอย่า
น้ำพอแล้วพอเอามาให้โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดเราสิจำได้ล่ะ
เอ่อผู้ใดมีภารกิจก็
โอ้ยจำง่ายๆนะ
เอ่อไปภารกิจให้ก่อนก็ได้
ให้พ่อใหญ่ที่เขียนให้
นะ
นะครับอืม
สามสี่ศูนย์
เขียนให้แหน่เด้อเฒ่าพ่อใหญ่
สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ก็ตามตลอด
อืม